โอมื้อโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอเมนูง่ายๆ แค่เอาผักมาจิ้มน้ำพริกแต่บอกเลยแซ่บแซ่บตอนเย็นมาให้น้องมือหมึกกับฟีฟ่าไปเอาหัวปลีที่สวนของยายได้มา2หัวนะครับ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ทำเมนูอร่อยๆกินกันครับแต่ก่อนอื่นผมกับฟีฟ่าจะมาตั้งหม้อนึ่งก่อนเลยนะครับ วันนี้เรามีผักหลายอย่างมากๆทุกคนและผักแต่ละอย่างคือสดๆทั้งนั้นเลยครับ นอกจากสดแล้วบอกเลยออร์แกนิก 100% ทานแล้วดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ และที่ผมเก็บอยู่ก็คือยอดมะระหวานได้มาแล้วก็เอามาล้างก่อนเลยครับล้างจนสะอาดดีแล้วเราก็จะเอามานึ่งครับทุกคนใส่ในหม้อร้อนๆแบบนี้เลย แล้วก็ทำการปิดฝา ส่วนอันนี้เป็นผักสดที่ล้างแล้วเราจะไม่นึ่งนะครับพอผ่านไปสักพักคิดว่าผักที่นึ่งไว้น่าจะสุกแล้ว ก็เลยให้ฟีฟ่าเปิดฝา พอรู้ว่าสุกแล้วก็จะให้ยกลงมาจากเตาเลยครับระหว่างนี้น้องมือก็กำลังยำมะเขือเทศใส่แตงกวาอยู่ครับส่วนหัวปลีที่ผมได้มาต้นคลิป ผมก็จะเอามาจิ้มกินกับน้ำพริกด้วยนะครับและตอนนี้ก็มาซอยเป็นชิ้นๆเรียบร้อยบอกว่าเวลานี้ก็เริ่มหิวกันมากๆแล้ว
จะ
ผมก็มาตักข้าวใส่ขันโตเลยครับและเวลานี้ผักของเราทั้งหมดก็พร้อมแล้วเหมือนกันครับและที่ขาดไม่ได้สำหรับวันนี้ก็ต้องเป็นน้ำพริกผัดหมูสับของมาสเตอร์เพจเป็นน้ำพริกที่ปราศจากผงชูรสและสารกันบูดเปิดออกมาแล้วต้องบอกว่าเห็นแล้วหิวเลย แนะนำให้คนไปคนมาสักหน่อยก่อนที่จะเอาไปทานนะครับพอเข้ากันดีแล้วผมก็จะมาตักใส่ถ้วยที่เตรียมไว้บอกเลยเครื่องแน่นอร่อยไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับและตอนนี้ก็เสร็จพร้อมทานเรียบร้อยแล้วครับไม่รอช้าเราจะเอาหน่อไม้มาจิ้มก่อนเลยครับสำหรับผมถ้าพูดถึงความอร่อยจะบอกว่าให้10 เต็ม 10 ไปเลยครับเพราะว่าแซ่บหลายหลายเลยครับพี่น้องสำหรับใครที่อยากกินน้ำพริกผัดหมูสับแซ่บๆอร่อยแบบนี้ผมปักตะกร้าไว้ที่หน้าโปรไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ